สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LitLife ครับ <laughs> ก็มาทักทายทุกคนนะในช่วงโอกาสวันปีใหม่นะครับถือโอกาสนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำมาทั้งปีทำช่องมาทั้งปีนะครับแต่ก็ถือว่าน่าจะประมาณเกือบครึ่งปีได้นะครับที่ทำมาแต่รู้สึกว่ายังลงคลิปได้น้อยอยู่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ตัดคลิปนะทุกคนนะณเวลานี้นะครับก็ผมมีอยู่231 Subscribe นะครับตอนที่อัดวิดีโอนี้อยู่นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามกันนะค่อยๆทยอยติดตามกันมาถึงแม้ว่าเป็นจำนวนที่ไม่มากนะครับแต่ก็ไม่น้อยสำหรับผมนะดีกว่าไม่มีคนดูนะครับก็ ดีกว่าไม่มีคน Subscribe นะครับก็ขอบคุณจริงๆครับที่สนใจ หรือว่าเข้ามาติดตามผมนะครับแล้วก็รอที่จะติดตามอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ผมจะลงในอนาคตนะครับก็ขอบคุณจริงๆครับที่เห็นในความสำคัญของผมแล้วก็เห็นในความตั้งใจของผมนะที่อยากจะ ให้ทุกคนได้ดูแบบว่าบล็อกอะไรนะที่ผมไปไหนก็อยากให้เหมือนถ่ายให้เพื่อนดูอ่ะเหมือนถ่ายให้ทุกคนดูอยากให้เปิดประสบการณ์ไปพร้อมๆกันนะแต่ทุกคนก็ได้ดูในอีกมุมมองหนึ่งนะครับในมุมมองผมก็จะแบบเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ไม่รู้กันพูดไปเรื่อยพูด ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็นั่นแหละ ก็ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนมาติดตามมาให้กำลังใจมันก็แค่ตัวเลขนะทุกคนแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็เป็นกำลังใจนะในการถ่ายคลิปต่อไป นั่นแหละครับ เป้าหมายในปีที่จะถึงนะครับก็คงเป็น ก็อยากลงคลิปให้มากขึ้นนะครับก็เหลือคลิปที่ไม่ได้ตัดอีกก็เยอะนะแบบคลิปที่แบบถ่ายถ่ายถ่ายมาไม่ตัดก็ค้างอยู่มากพอสมควรนะครับส่วนใหญ่จะถ่ายถ่ายถ่ายเก็บไว้แต่ก็ไม่มีเวลาตัดนะครับ ก็อยากจะลงคลิปให้มากขึ้นนะครับในปีที่จะถึงนี้นะครับ
หวังว่านะ ถ้าไม่มีอะไรมายุ่งหรือว่าไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรก็
ไม่ ต้องพยายามนะผมจะลงคลิปให้มากขึ้นนะครับในปีใหม่แล้วก็ขยันขึ้นแล้วก็ อยากให้ถึง 1,000 Subscribe ให้เร็วที่สุดนะทุกคนก็ถ้าใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ช่วยกันด้วยนะครับผมมีคลิปที่แบบ น่าสนใจมากเลยนะทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะยังมีคลิปที่เจ๋งๆยังไม่ได้ลงอยู่นะรอดูเลยรอดูเลยในปีใหม่นี้นะครับยังมีคลิป เป็นทริปนะครับทริปหนึ่งก็คิดว่าน่าจะสนุกแหละถ้าทุกคนดูนะครับก็เป็นทริปที่ยาวนานอยู่เหมือนกันก็รอติดตามเลยนะครับกดติดตามรอไว้กดกระดิ่งอะไรรอไว้เลยนะเป้าหมายในปี 2020 ก็คงมีประมาณนี้แหละนะครับก็อยากให้ช่องมันโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยากเป็นคนที่ขยันขึ้นลงคลิปบ่อยๆนะ สิ่งที่คาดหวังนะ สิ่งที่คาดหวังในปี 2020 ก็คาดหวังที่จะให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีไอเดียเจ๋งๆอยู่เรื่อยๆนะเวลาตันๆก็จะได้มีความคิดทำอะไรมากขึ้น <laughs> เผื่อไม่มีอะไรจะถ่ายไม่มีอะไรจะอะไรก็อยากมีความคิดที่ดีขึ้นแล้วก็อยากเป็นตัวเองที่ดีขึ้นในอีกปีหนึ่งนะครับแล้วก็ อยากให้สมหวังในสิ่งที่หวังนะครับก็ยังไม่บอกว่าหวังอะไรเดี๋ยวถ้าสมหวังแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะทุกคนนะก็มีสิ่งที่หวังไว้อยู่ในใจตอนนี้ถ้ามัน ผ่านถ้ามันเสร็จสิ้นถ้ามันเป็นไปตามที่หวังนะก็จะปลดล็อกไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับก็มันยังมีสิ่งที่แบบค้างคาใจที่ยังไม่เคลียร์ยังไม่อะไรอยู่ก็ ถ้าเคลียร์แล้วก็คงโล่งแล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นนะครับก็ นั่นแหละช่างมันเถอะก็นั่นแหละครับอยากเป็นคนที่ขยันขึ้นแล้วก็ลงคลิปบ่อยๆนะให้ทุกๆคนดูนะครับก็นั่นแหละนี่คือสิ่งที่หวังนะอยากถึง1,000 ซับเร็วๆอ่ะ ก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกๆคนที่ติดตามช่องผมนะครับหรือว่าผ่านเข้ามาดูหลงเข้ามาดูก็ได้แล้วก็อยากจะติดตามก็กดติดตามได้นะครับ <laughs> ก็ขอให้มีความสุขในปีใหม่นะครับแล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่นี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกๆคนกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองนะเปลี่ยนเป็นในคนที่ดีขึ้นในปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีกำลังใจขอให้มีกำลังใจไม่ได้นี่หว่าผมจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันในการเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบไม่ว่าเป็นสิ่งที่ใหญ่หรือว่าสิ่งที่เล็กนะครับก็อาจจะเปลี่ยนว่าเราจะตื่นเช้าขึ้นไปเรียนหนังสือเราจะขยันอ่านหนังสือขึ้นเราจะเป็นคนที่พูดจาดีขึ้นไม่ไปด่าคนอื่นเรี่ยราดอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นคนที่ดีขึ้นในปีใหม่นี้นะครับเป็นกำลังใจทุกคนเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขในปีใหม่นี้แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในปีใหม่นี้นะครับอย่างเช่นช่องของผมนะครับก็กด subscribe รอไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีวิดีโอดีๆมาให้ชมแน่นอนนะครับ <laughs> ขอให้ผมเป็นสิ่งดีๆในปีใหม่ของทุกคนด้วยละกันนะ ขายเก่งจริงๆก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะก็เป็นว่าใครอยากพูดคุยอะไรผมก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตอบนะมีอะไรจะอวยพรปีใหม่อะไรก็บอกคุยกันเราติดตามคลิปของผมละกันมีอีกมากมายรอทุกคนอยู่แน่นอนในปีใหม่นี้นะครับก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับ2020นะขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาครับเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวผมจะไปปาร์ตี้ในบ้านของป้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปรวมกันที่นู่นแล้วก็จะให้ดูบรรยากาศว่าปาร์ตี้วันปีใหม่วันคริสต์มาสก็รวมอยู่ในวันเดียวนะจะมีบรรยากาศยังไงก็เป็นสั้นๆละกันผมไม่ได้ถ่ายเยอะเพราะว่าเป็นเวลาครอบครัวนะครับเวลาส่วนตัวก็เดี๋ยวผมต้องไปช่วยพี่เตรียมของอะไรอีกก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องผมนะครับจนถึงสิ้นปี 2019 นะครับจนข้ามไปสู่ 2020 นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับที่ติดตามถึงแม้ว่าช่องของผมจะเป็นช่องที่กำลังเริ่มนะ ยังไม่เรียกได้ว่าวัยกระเตาะนะ ยังไม่ตั้งไข่เลย นะ <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามตั้งแต่วันนี้นะครับ ไม่แน่นะ คุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ในอนาคตท่านนะก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วกันว่างานเลี้ยงงานปาร์ตี้ปีใหม่สไตล์ไทยๆนะ คนไทยในออสเตรเลียจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันใหม่ปีหน้า ดูแฟชั่นคุณแม่วันนี้นะครับส่องแฟชั่นเด็กวัยรุ่นสยาม
เข้าใจมันรัก
อันนี้หมวกราคาเท่าไหร่ครับ ใครมาน่ะ ฮัลโหลในตอนคริสต์มาสของเรานะครับมีของขวัญผมด้วยเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน เดี๋ยวค่อยแกะนะโอ้ยกล่องมันนี้ iPhone หรือเปล่าเนี่ยทุกคน นี่พี่ซื้อมาให้ไม่รู้เป็นอะไรด้านใน เดี๋ยวมาแกะกัน นี่ดงเบบี้ <laughs> นั่งเป็นบอสเลย
Enjoy my life.
ฟังเพลง ไทยจัดจัด <laughs> เปิดเพลงไทยต่างชาตินะครับ ทุกคนครับวันนี้ก็เป็นการเลี้ยงปีใหม่นะครับ แล้วก็วันเกิดของป้าด้วยครับ เดี๋ยวผมต้องไปเรียกป้าก่อน เดี๋ยวเขาจะเป่าเค้กกันแล้วโอเค ร้องไห้ ร้องไห้ เอ๊ เค้ก ตาก็พอ เค้กอร่อยดีนะทุกคน มันไม่หวานมาก เบลล่าถือแก้วเต้นกับคนแก่ ไอโฟนหรือเปล่าเนี่ยฮะ โฟเลโลก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ก็ยังไงก็อยู่กันยาวๆนะรอติดตามคลิปใหม่ของผมนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนครับ เจอกันปีหน้า บ๊ายบาย